อ่า สวัสดีทุกคนแล้วก็สวัสดีทางช่อง TikTok ด้วยนะ ที่ เข้ามาในช่องบ้านแดงของลูน่า วันนี้ลูน่าจะมาอธิบายเรื่อง การไลฟ์สดในบ้านแดง เผื่อมีใครสงสัย เอ๊ะพี่ทำไมมันช้าจังเลย เอ๊ะพี่ทำไมพี่ไม่อ่านเมมผม ไม่อ่านเมมหนู อ่ะในคลิปนี้ก็จะมาอธิบายให้ฟังนะ ว่า ทำไม มัน ช้า คือมันจะไม่เหมือนไลฟ์ใน TikTok ถูกไหม เออ แบบเม้น เม้นมาอ่านไป ไม่เหมือนกันนะ อืม อาจจะเป็นที่เครื่องลูน่าด้วยที่มันไม่ได้ตอบแบบ ทันทีอะ เนาะ มา มาอธิบายให้ฟังนะ ขออนุญาตหยิบปากกานะคะ เราจะเรียกว่าระบบย่อย ของ ไลฟ์สดบ้านแดง ไลฟ์สดบ้านแดง มีอะไรบ้าง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เรา เราต้องมา โห กระดานขา อ่ะ เรามี สิ่งที่เรียกว่าปาก ถูกไหม ปากนั่นก็คือ เอ่อ อาจจะแรงไปหน่อย ผู้ชม ผู้ชมส่งความคิดเห็น อืม ก็คือคุณอ่ะ ส่งความคิดเห็นมาหาลูน่า ก็มันก็จะเข้ามาสู่ระบบย่อยอาหาร แล้วก็ระบบห้องน้ำ เอ้ย ระบบ เขาเรียกว่าของเสีย แล้วก็ห้องน้ำ คือที่อธิบายแบบนี้คืออยากให้เข้าใจง่ายๆกัน อ่ะ ทุกคนเข้าใจเนาะ ลูน่าจะไปต่อแล้วนะ อ่ะ คุณส่งข้อความมาหาลูน่า ลูน่าเห็น เห็นแล้ว ทีนี้ เมม สมมุติว่า สมมุติว่าคุณส่ง เอ่อ ส่งของขวัญหรืออะไรมา มันก็จะมาทางนี้ สมมติว่าลูน่าแบบ เออ อ่าน ไม่ได้อ่านจริงๆอ่ะ แบบอยู่ในไลฟ์เกมอ่ะ อยู่ในเกมอ่ะ ใช้ Siri ไม่ได้ด้วย ไม่รู้ว่าจะโดนติดเหลือง ติดลิขสิทธิ์ไหม อันนี้ไม่รู้ อ่ะ เรามา เรามาปีก ปีกนี้ก่อน ปีกน้องต่าย ปีกน้องต่ายนี่คือลูน่า ขอเป็นตัวแทนลูน่านะ ลูน่าเห็น ลูน่าก็จะตอบพูดต่อไป ไปที่ ระบบ ระบบของเสีย หรือโซน B ซึ่งโซน B เนี่ย คือจุดศูนย์รวมทั้งหมดเลย ทั้งเม้น ทั้งลูน่าพูดขึ้นมา มันก็จะส่งไปหาคุณ ในระยะเวลาที่ต้องใช้คุณส่งไปแปดโมงลูน่าได้รับ สองนาทีหรือหนึ่งวินาทีก่อนหน้านี้ และเม้นใช้เวลาไม่เกินหกนาที คือลูน่านับแล้วแหละ มันไม่เกิน มันไม่เกินจริงๆอ่ะ ผู้ชมก็จะได้ดูประมาณ เอ่อ แปดโมงสิบสอง หรือแปดโมงสิบ ความคิดเห็นของคุณ ความยาวของความคิดเห็น เมนของคุณว่ายาวแค่ไหน คุณพูดยาวแค่ไหน ก็เท่ากับเวลา time เวลาที่ต้องส่งไปหาจุด B ก็คือจุดของเสีย อธิบายให้เป็นหลักวิทย์เลย เป็นหลักชีวะไปเลย เพราะว่าจะได้เข้าใจกันง่ายเนาะ ว่า เออ ทำไมลูน่าไม่อ่านสักที ทำไมมันไม่ขึ้นสักที อ่า ถ้าใครสงสัยสามารถถาม ถามในคอมเมนต์ได้นะ ทั้งบ้านแดงแล้วก็ทั้ง TikTok ขอบคุณที่เข้ามาดูแล้วเข้ามาฟังด้วยนะคะ ลูน่าก็ไม่ได้แจ้งทาง TikTok ด้วยสิ ลูน่าก็ขออภัยด้วยนะ ก็มีประมาณนี้ นี่ก็มีประมาณนี้นะ คือไม่เกินหกนาทีแน่นอน แต่ว่าถ้าความยาวของคุณยิ่งยาว ยิ่งต้องใช้เวลาในการส่งเส้นตัว B ไปสาย B อืม โอเค ใครสงสัยก็สามารถคอม คอมเมนต์มาหาลูน่าได้ ไม่ใช่ว่าลูน่าไม่อ่านนะ ลูน่าอ่าน เห็นไหม คือมันส่งมาทางนี้ มันส่งมาทางนี้ก่อน ส่งมานี่ คือมันส่งมาพร้อมกัน แต่เวลามาย่อย มันย่อยช้า นะคะ เข้าใจกันนะคะ เดี๋ยวลูน่าขออนุญาตลบกระดานก่อน ให้ทุกคนเข้าใจในเรื่องนี้ ตามลูกศรเลย มันจะมาพร้อมกัน พร้อมกันตามเวลา คืนนี้แบบ สมมติเอานะ แบบ สมมติว่าส่งมา ส่งมา เท่ากัน เท่ากัน แล้วก็มาที่ตึก B เข้าใจกันนะคะ มีอะไรก็ถามลูน่าได้นะคะ ในคอมเมนต์ เจอกันไลฟ์หน้า วันนี้ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ ขอบคุณนะ บ๊ายบาย